สวัสดีเรียนป .5 ทุกคนนะครับในคลิปนี้ครับยังอยู่ในเรื่องเดิมคือเรื่องของมุมแย้งนะครับดังนั้นทบทวนความรู้ในคลิปที่แล้วก่อนนะครับมุมแย้งคืออะไรครับอันนี้ครูแบบสรุปสั้นๆเลยนะไม่เอานิยามทางคณิตศาสตร์ยาวๆมาแล้วนะครับมุมแย้งวิธีการสังเกตก็คือมุมที่มันเป็นไงสลับกันไปหมดเลยนะครับเช่นถ้าเกิดครูถามมุมแย้งของบนขวา มันต้องสลับกันกลายเป็นล่างซ้ายโอเคไหมแย้งกันนะครับหรือถ้าเกิดเป็นล่างขวา มุมแย้งของมันก็คือบนซ้ายนั่นคือมุมที่เป็นไงครับสลับกันไปหมดเลยโอเคไหมนี่คือมุมแย้งนะครับซึ่งมุมแย้งมีอยู่2ประเภท2ชนิดนะครับก็คือมุมแย้งแบบไหนมุมแย้งภายนอกนะครับจะมีชนิดที่1ครับเราเรียกมุมแย้งภายนอก ก็คือเอามุมภายนอกมาแย้งกันนะครับกับอีกชนิดหนึ่งคือมุมแย้งภายในก็คือเอามุมภายในมาแย้งกันนั่นเองนะครับมาลองทบทวนดูครับ ยกตัวอย่างโจทย์ข้อนี้ครับมาครับให้หามุมแย้งครับวิธีการสังเกตกูบอกแล้วนะครับถ้ามองไม่ออกให้มองมุมภายนอกกับมุมภายในก่อนโดยการทำให้เป็นท่อนไม้ครับครูเติมเต็มนะ เติมเต็มให้กลายเป็นท่อนไม้ครับก็จะได้มุมภายนอกและมุมภายในนะครับมุมภายนอกก็คืออยู่นอกท่อนไม้ครับมีอะไรบ้างมี1มี2นะแล้วก็มี7มี8โอเคไหมครับนี่คือมุมภายนอกครับต่อไปมุมภายในเอาสีเขียวแล้วกันนะครับอะไรอยู่ข้างในท่อนไม้ครับมี3กับ4แล้วก็มีมุม5มุม6โอเคไหมครับสีเขียวภายนอกสีน้ำเงินภายนอกโทษทีสีเขียวภายในได้นะครับโจทย์ถามมุมภายนอกก่อนนะครับอันนี้พิมพ์ผิดนะ มุมภายนอกนะครับมุมแย้งภายนอกครับหายังไงก็เหมือนเดิมครับอย่างที่ครูบอกว่ามุมแย้งคือมุมที่มัน กลับตาลปัตรไปหมดเลยนะครับสลับไปหมดเลยดังนั้นเอามาดูครับมุมแย้งของมุมที่1ครับ ถ้าเกิดครูถามว่ามุม1แย้งกับมุมไหนครับ ก็มุม1แย้งกับ1มันอยู่บนซ้าย นะครับบนซ้ายสลับจะกลายเป็นล่างขวาโอเคไหมล่างขวาคือตรงนี้ครับ ได้นะเห็นไหมเนี่ยบนซ้ายก็จะอยู่ล่างขวาครับจะได้ว่ามุม1จะแย้งกับมุมที่7โอเคไหมครับกับอีกคู่นึงครับมุมแย้งภายนอกจะมีอยู่2คู่ครับก็คือมุมที่2ใช่ไหมครับ มุม2เนี่ยมันอยู่ตรงไหนครับมุมที่2มันอยู่บนขวาครับดังนั้น สลับกันครับจากบนขวาก็ต้องอยู่ล่างอะไรล่างซ้ายนะครับล่างซ้ายมุมไหนละล่างซ้าย มุมนี้ครับมุมที่8นะครับจะได้ว่ามุมที่2จะแย้งกับมุมที่8ได้นะครับโอเคไปลองดูต่อไปครับมุมแย้งภายนอกผ่านไปมุมแย้งภายในดูที่สีเขียวนะครับไม่ต้องไปดูสีน้ำเงินแล้วนะครับมุมแย้งภายในก็เหมือนเดิมครับลองดูครับถ้าเกิดครูให้นักเรียนหามุมแย้งกับมุมที่4ครับหายังไงมุมที่4อยู่บนอะไรอยู่บน ซ้ายนะครับมุมที่4จะอยู่บนซ้ายครับดังนั้นมุมแย้งกับมุม4ต้องอยู่ตรงไหนครับจากเดิมมันอยู่บนซ้ายก็สลับครับกลายเป็นล่างอะไร ล่างขวาครับมุมไหนอยู่ล่างขวา ก็มุมนี้ครับมุม6โอเคไหมจะได้ว่ามุมที่4จะแย้งกับมุมที่6นะครับอ้าวอีกสัก ตัวหนึ่งนะครับเพราะว่ามันมีอีกคู่หนึ่งใช่ไหมครับที่แย้งกันก็คือมุมที่3ครับมุม3แย้งกับมุมไหนลูก มุม3มันอยู่บนขวาใช่ไหมครับบนขวาสลับครับจากบนจะไปอยู่ล่างจากขวาจะไปอยู่ซ้ายก็กลายเป็นล่างซ้ายครับมุมที่3จะแย้งกับมุมล่างซ้ายคือมุมอะไรครับ เหลืออยู่มุมเดียวละ ก็คือมุมนี้เนาะมุม5นะครับเนี่ยบนขวากับล่างซ้ายนะครับจะได้ว่ามุม3จะแย้งกับมุม5ได้นะครับแค่นี้เองได้ไหม ไปต่อนะ ข้อนี้ขอข้ามนะครับอันนี้เป็นการทบทวนนะครับมาลองดูเลยครับ เป้าหมายสำคัญจริงๆของเรื่องนี้ครับคือตรงนี้ครับตรงนี้นักเรียนต้องจำนะสมบัติของเส้นขนานครับหลักๆสมบัติเส้นขนานจะมี3ข้อนะครับมาลองดูสมบัติข้อที่1ครับสมบัติของเส้นขนานข้อที่1ครับนักเรียนต้องจำนะครับข้อที่1บอกว่าเส้นตรง2เส้นจะขนานกันก็ต่อเมื่อมุมแย้งมันมีขนาดเท่ากัน เส้นตรง2เส้นจะขนานกันก็ต่อเมื่อมุมแย้งมันมีขนาดเท่ากันอ้าวแปลให้ฟังง่ายๆครับถ้าเกิดครูมีเส้น2เส้นครับแล้วครูมีมุมแย้งครับมีเส้นตัดเนาะแล้วเกิดมุมแย้งนะครับถ้ามุมแย้งมันเท่ากันครับ มุมแย้งเท่ากัน แสดงว่า2เส้นนั้นเป็นไงกันครับขนานกัน โอเคไหม ถ้าเกิดครูบอกว่ามุมมีเส้น2เส้นนะครับเส้น2เส้น ตัดกัน แล้วมีมุมแย้ง2มุมนี้มันเท่ากันแสดงว่า2เส้นนี้เป็นไงกันขนานกันในทางตรงกันข้ามครับ2เส้นเหมือนเดิมมีเส้นตัดขวางครับแล้วครูบอกว่า2มุมนี้มันไม่เท่ากันครับก็คือมุมแย้งไม่เท่ากันครับ ถ้ามุมแย้งไม่เท่ากันแสดงว่าเส้น2เส้นนี้เป็นไงครับไม่ขนานกันแค่นั้นเอง โอเคไหมเข้าใจความหมายนะ ถ้าเส้น2เส้นขนานกันมุมแย้งมันต้องเป็นไงกันเท่ากันครับแต่ถ้ามุมแย้งไม่เท่ากัน แสดงว่า2เส้นนั้นขนานกันไหม ไม่ขนานกันแค่นี้เองได้นะครับเอามาลองดูครับ ยกตัวอย่างข้อที่1ครับ ข้อที่1โจทย์บอกว่าเส้นตรง AB นะครับเส้นตรง AB ดูออกไหม เส้นตรง AB คือเส้นนี้ครับ เนี่ยเส้นตรง AB มีลูกศร2ด้านนะครับกับเส้นตรง CD นะครับเนี่ยเส้นตรง CD นะครับมีลูกศร2ด้านนะ เป็นไงกันครับสัญลักษณ์ตรงนี้คืออะไรครับสีเขียวเนี่ย2/2 ทีแบบนี้คือขนานนะครับ ดังนั้นโจทย์บอกแล้วว่า2เส้นนี้ขนานกัน ดังนั้นถ้าเกิด2เส้นนี้ขนานกันมุมแย้งมันจะเป็นไงครับ จากที่ครูสอนเมื่อกี้ ถ้าเส้นมันขนานกันครับ ถ้าเส้นขนานกันมุมแย้งจะเป็นไงครับ เท่ากันโอเคไหม นะครับดังนั้นจะได้ว่ามุมแย้งเท่ากันนะครับความหมายของมันคือมุมแย้ง เท่ากัน โอเคไหม ดังนั้นครับโจทย์กำหนดมุมไหนมาให้ครับโจทย์ข้อนี้ครับเขากำหนดมุมนี้ครับ ลบก่อนเนาะ นี่ครับโจทย์กำหนด มุม75องศาครับชื่อว่าอะไรครับ BEF โอเคไหม มุม75ครับก็คือ BEF โอเคไหมครับ ลากให้มันคลุมเนี่ยคลุมส่วนโค้งเนี่ยครับก็คือ BEF นะเนี่ยสองเส้นนี้ครับมันจะก่อให้เกิดมุม75องศาขึ้นมาครับจะได้ว่ามุมคู่ใดบ้างที่แย้งกันนะครับคือเอามุมที่โจทย์สนใจนะโจทย์สนใจมุม BEF ครับก็มาครับ BEF ครับ มุม BEF ครับ แย้งกับ แย้งกับมุมไหนครับ BF 75เนี่ยมันคือมุม ระบายสีหน่อย ตรงนี้นะ75นะครับ มันคือมุมภายในใช่ไหม ต้องตีความก่อนนะครับ75มันคือมุมภายใน มุมภายในที่อยู่ข้างบน ขวามือ มุมภายในที่อยู่ข้างบนขวามือมันจะแย้งกับมุมไหนครับมันจะแย้งกับมุมนี้ครับ มุมภายในที่อยู่ด้านล่างซ้ายมือโอเคไหมอีกหนึ่งรอบครับมุมภายใน ข้างบนขวามือบนขวาจะต้องแย้งกับล่างซ้าย โอเคไหมครับซึ่งล่างซ้ายไอ้นี่คือมุมอะไรครับชื่อมุมว่า CFE โอเคไหม CFE นะครับ ก็จะได้ว่ามันจะแย้งกับ CFE ซึ่ง โจทย์บอกแล้วว่า2เส้นนี้ขนานกันครับ ไอ AB กับ CD ขนานกันแสดงว่ามุมแย้งเป็นไงกันมุมแย้งเท่ากันแสดงว่าถ้าเกิดมุมนี้75ครับอันนี้คือมุมแย้งของมันมันก็ต้องมีค่าเท่าไหร่ด้วย75องศาด้วยนะครับดังนั้นโจทย์ถามครับว่า CFE มีขนาดเท่าไหร่ก็มันเป็นมุมแย้งกันก็ต้องเท่ากันใช่ไหมครับก็ตอบว่า75องศานะครับเวลาทำแบบฝึกหัดครับเวลาทำแบบฝึกหัดนะ ให้นักเรียน ใส่ ในรูปด้วยนะครับเอาคำตอบไปใส่ในรูปด้วยเช่นโจทย์ถามว่า CFE ขนาดเท่าไหร่นักเรียนก็ต้องโค้งๆในรูปแล้วใส่ให้ครูด้วยนะครับ ถ้าข้อไหนไม่ใส่ถือว่านักเรียนยังทำไม่เสร็จโอเคไหมครับ ได้ไหมครับถ้าข้อไหนไม่ใส่ถือว่าทำไม่เสร็จนะครับ นักเรียนอาจจะไปดูจากเพื่อนไปดูเฉลยหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าเกิดนักเรียนใส่คำตอบในรูปแบบนี้ได้ครูถือว่านักเรียนมองรูปออก ได้นะครับถ้าเกิดใครมาแต่คำตอบตรงนี้ ไม่มีในรูปถือว่ายังทำไม่เสร็จนะครับไม่ให้คะแนนนะครับ ก็คือติดไว้ก่อนนะติดไว้ก่อนถือว่าลอกไว้ก่อนนะได้นะครับดังนั้นทำเองนะครับไม่ได้ยากอะไรเกินความสามารถเลยเดี๋ยวใช้เรียนต่อตอนมัธยมด้วยนะเรื่องนี้นะครับเอามาลองดูข้อ2ครับข้อ2ก็ทำนองเดียวกันครับ โจทย์บอกมุมไหนมาครับมุมนี้ครับ95ครับ มุม95องศาครับ มุมนี้ใช่ไม่ใช่ มุม 95 องศาครับมันชื่อมุมว่าอะไรครับไม่ใช่ชื่อมุมว่า 95 นะชื่อมุมว่าตัวอักษรภาษาอังกฤษครับ G H N นะครับลากนิ้วให้คลุมส่วนโค้งเนี่ยครับก็คือ GHN โอเคนะก็จะได้ว่ามุม GHN ครับมุมไหนแย้งกันบ้างนะครับก็คือเอามุมที่โจทย์สนใจนะ GHN ครับ มุม GHN แย้งกับ มุมไหนครับ มุม GHN มันอยู่ข้างในใช่ไหมเนี่ย95 มันอยู่ข้างในนะครับก็ต้องดูมุมภายในครับ ดูมุมภายในนะดูข้างในนะครับโดยไอ้95เนี่ยลูกมันอยู่ตรงไหนครับมันอยู่ข้างล่างใช่ไหม95 มันอยู่ ล่างขวามือด้านล่างขวาครับล่างขวาจะแย้งกับอะไรจะแย้งกับบนซ้ายโอเคนะสลับกันล่างขวาจะแย้งกับบนซ้ายครับบนซ้ายคือตรงไหนตรงนี้ครับ เนี่ยบนซ้ายโอเคไหมล่างขวาจะแย้งกับบนซ้ายครับซึ่งไอ้บนซ้ายเนี่ยครับ มันมีชื่อว่าอะไรครับ ก็เหมือนเดิมครับลากให้คลุมส่วนโค้งครับก็คือ K G H โอเคไหมเนี่ยเห็นไหมมันลากคลุมส่วนโค้งพอดีนะครับสีเขียวของครูเนาะ K G H ครับ ก็จะได้ว่ามุม GHN หรือมุม 95 องศาตรงนี้ครับ จะแย้งกับมุม K G H โอเคไหม ดังนั้นในเมื่อ2มุมนี้มันแย้งกันแล้วก็2เส้นที่โจทย์กำหนดให้มันขนานกันด้วยเนี่ยครับ จะได้ว่ามุมแย้งมันเป็นไงกันถ้าเส้น2เส้นขนานกันมุมแย้งจะต้องเท่ากันแสดงว่าเท่ากับเท่าไหร่ครับข้อนี้เท่ากับ95ครับ ตอบ95องศาครับ โอเคไหม ได้นะครับอ้าวไปลองดูครับ ลองดูในแบบฝึกครับเดี๋ยวเฉลยให้บางข้อนะครับยกตัวอย่างข้อที่1ครับคล้ายๆกับที่ครูยกตัวอย่างให้ไหม คล้ายๆกันนะครับเอามาลองดูครับข้อที่1ครับเขาถามว่ามุมคู่ใดที่แย้งกันบ้างนะครับถ้าเกิดตอบทั้งหมดมันจะมี4คู่แต่อันนี้อนุโลมมาแบบสั้นๆนะครับให้ตอบเฉพาะมุมที่โจทย์สนใจนะคู่ที่โจทย์สนใจนะครับมีคู่ไหนครับคู่นี้ครับ ก็คือชื่ออะไร GOQ ใช่ไหมมุม137นะครับเนี่ยมุมเนี้ย ที่ครูลากอยู่มันคลุมส่วนโค้งตรงนี้โอเคนะครับก็คือ GOQ นะครูเขียนแล้วนะครับ มุม GOQ ครับ แย้ง กับมุมไหนครับ มุม137มันอยู่บนอะไรมันอยู่เป็นมุมภายในนะมุมภายในซึ่งอยู่ บนซ้ายครับบนซ้ายจะแย้งกับอะไร จะแย้งกับข้างล่างใช่ไหมบนจะแย้งกับข้างล่างล่างอะไรล่างขวาครับบนซ้ายจะแย้งกับล่างขวา ได้นะครับบนซ้ายจะแย้งกับล่าง ขวานะครับซึ่งล่างขวาเนี่ยมีชื่อว่าอะไรครับเอาลากให้คลุมส่วนโค้งครับ ก็ O Q M มาได้ไหม O Q M นะครับก็ชื่อว่า O Q M นะ OQM นะครับมุม OQM นะครับ ซึ่งโจทย์กำหนดบอกว่า เส้น2เส้นนี้เป็นไงครับในโจทย์ของเรานะครับโจทย์บอกแล้วว่ามันขนานกันอ้าวถ้าเกิดขนานกันครูบอกแล้วครับถ้าเส้นตรง2เส้นขนานกันมุมแย้งจะเป็นไงกัน มุมแย้งจะเท่ากันซึ่งไอ้มุมสีเขียวเนี่ยคือมุมแย้งกันไหมคือมุมแย้งกันมีขนาดเท่าไหร่ครับ ก็ต้องเท่ากันใช่ไหมในเมื่อข้างบนมัน137ข้างล่างก็ต้อง137ด้วยนะครับเวลาทำ ในแบบฝึกนะเติมในรูปด้วยนะครับย้ำว่า เติม ใน รูปด้วยนะครับ เหมือนที่ครูทำแบบเนี้ยใครไม่เติมถือว่าลอกนะครับใครไม่เติมครูอนุมานเอาเองนะว่าลอกนะ โอเคนะครับเติมให้ สมบูรณ์นะครับในรูปเนาะดังนั้นโจทย์ถาม OQM ครับ OQM คือมุมนี้ครับก็คือเท่าไหร่เนี่ยหาแล้วในรูป137เนาะก็ตอบ137องศาครับแค่นี้เอง ได้ไหมอ้าวยกตัวอย่างสักข้อครับ ข้อนี้ครับ โจทย์ข้อที่1เขาถามว่ามุมคู่ใดที่แย้งกันบ้างครับถ้าเกิดจะเอาทุกคู่นะข้อที่6เนี่ยจะต้องมีทั้งหมด8คู่นะครับแล้วคิดว่า2บรรทัดเขียน8คู่พอไม่พอ ไม่พอนะเดี๋ยวอนุโลมให้นะครับเอาเฉพาะคู่ที่โจทย์สนใจครับ เอามาดูครับ เอาทีละคู่นะเอาทีละคู่ครับเอาคู่นี้ก่อน เอาคู่ของ125 125ครับ มันอยู่บนเส้นตัดเส้นไหนครับ เส้นตัดเส้นนี้นะครับ ดังนั้นเส้นสีน้ำเงินต้องสนใจไหมตอบครูก่อน เส้นสีน้ำเงินไม่ต้องสนใจโอเคนะครับ ดูแต่เส้นสีแดงนะครับดังนั้นเส้นสีแดงมีมุมตรงไหนบ้างครับ เดี๋ยวครูวาดให้ดู เส้นสีแดงจะมีมุมนี้ใช่ไหม มีมุมนี้มุมนี้แล้วก็มุมนี้โอเคไหมครับ ได้นะครับ ดังนั้นครับเราจะไปหาคู่แย้งนะครับคู่มุมแย้งกันนะครับ ของโจทย์กำหนดมุมแย้งมุมไหนครับมุมนี้ครับ G L X โอเคนะ G L X นะครับ G L X บอกอยู่ดูแค่เส้นสีแดงนะ G L X ครับเส้นขนานกับเส้นสีแดงครับเส้นตัดสีแดงนะ G L X ครับ นั้นเราตอบครับ G L X ครับมุม G L X ครับแย้ง กับแย้งกับมุมไหนครับมาดูครับ G L X ครับหรือมุมสีเขียวของครูตอนนี้ที่ครูทาสีเขียวนะครับมันอยู่ข้างใน ด้านล่าง ซ้ายมือ โอเคไหมล่างซ้ายจะแย้งกับอะไรครับสลับครับ ล่างซ้ายจะต้องไปแย้งกับบนขวาครับบนขวาคือมุมไหนครับ บนขวาคือมุมนี้ไหมอันนี้บนซ้ายบนขวามุมไหน บนขวามุมนี้ครับ นี่ครับ โอเคไหม นี่คือบนขวาได้นะครับมุมอื่นเกี่ยวไหมไม่เกี่ยวนะครับได้นะครับบนขวานะครับบนขวาคือมุมนี้ครับบางคนงงบางคนยังมองไม่ออกอีกบางคนบอกทำไมไม่เอาสีฟ้าตรงนี้ครูมันอยู่บนขวาเหมือนกันอย่าลืมครับ125มันอยู่ข้างในครับเวลาเราคำตอบต้องเอามุมภายในต้องเอามุมข้างในด้วยอย่าไปเอามุมข้างนอกนะครับ ได้นะครับต้องเอามุมสีเขียวเหมือนกันนะครับอันนี้ล่างซ้ายครับแย้งกับบนขวาบนขวานี่ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ B E L โอเคไหม B X L โทษทีไม่ใช่ E L B X L ครับ นั้นจะได้ว่าไอ้สีเขียวมันแย้งกันใช่ไหมครับมุมเมื่อกี้คือ G L X ครับจะแย้งกับ B X L ครับ ดังนั้นเส้น2เส้นนี้ครับ2เส้นนี้ครับ2เส้นเอาสีน้ำเงินแล้วกันครับ2เส้นนี้ลูก ขนานกันครับ ไหนโจทย์บอกตรงไหนอะครูมันขนานกันเห็นข้ออื่นโจทย์บอกแบบนี้เนี่ยมีสัญลักษณ์แบบนี้ขนานกันโจทย์ข้อนี้เขาบอกในรูปเลยลูกสัญลักษณ์แบบนี้ครับ ลูกศร2ตัวที่อยู่ตรงกลางแบบนี้แสดงว่าเส้นขนานกัน โอเคไหมครับจะได้ว่าเส้นสีน้ำเงิน2เส้นนี้ขนานกันครับงั้นเส้น2เส้นขนานกันมุมแย้งจะเป็นไงกันครับเท่ากันครับมุมสีเขียวต้องเท่ากันครับก็คือเท่ากับ125ครับ โอเคไหมเติมในรูปด้วยนะทุกข้อนะครับเติมในรูปนะครับดังนั้นโจทย์ข้อนี้ครับถ้า GLX มัน125ตรงเนี้ย BXL ต้องเท่าไหร่ด้วย125ด้วยครับแล้วได้คำตอบข้อไหนอีกครับนอกจากได้ข้อ1แล้วได้ข้อที่3ด้วยครับ BXL เท่าไหร่125องศาครับ เห็นไหมทำ1ทีได้หลายข้อครับจบแค่นี้ไหมไม่ครับโจทย์ข้อนี้โจทย์ไม่ได้สนใจแค่นี้ครับโจทย์สนใจมุม100ด้วยครับ มุม100นะโจทย์สนใจมุม100นะครับมุม100ใช้เส้นตัดสีแดงไหมไม่ครับ มันมีเส้นตัดใหม่ครับคือเส้นนี้ครับ นั่นหมายความว่าตอนนี้สีแดงต้องไปดูมันไหมครับคำตอบคืออย่าไปยุ่งกับสีแดงแล้วนะครับสีแดงไม่เกี่ยวนะครับตอนนี้สีแดงไม่เกี่ยวนะครับครูลบอย่างอื่นที่ไม่เกี่ยวออกก่อน ตอนนี้สีแดงไม่เกี่ยวแล้วนะดูสีน้ำเงินกับเส้นขนานเรานะครับ เส้นตัดสีน้ำเงินกับเส้นขนานครับตอนนี้ครับ100มันอยู่ข้างในนะครับเดี๋ยวคำตอบต้องเป็นมุมภายในด้วยโอเคไหมนะครับแล้วก็ สีน้ำเงินมันตัดมันก็จะเกิดมุมตรงนี้4มุมใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวมาดูครับว่ามุม100ของเราครับมันจะแย้งกับมุมไหนครับมุม100มันชื่อว่าอะไรก่อนมาดูชื่อครับมุม100ครับสีแดงแล้วกัน สีแดงซ้ำสีชมพูนะครับมุม100ครับมันชื่อว่าอะไรมันชื่อว่า HMI นะครับลากเส้นมุมให้มันคลุมส่วนโค้งนะ HMI นะครับก็จะได้ว่าเดี๋ยวเราจะหามุมแย้งของมุม HMI นะ HMI ครับหรือว่ามุม100ของเราอะ แย้งกับมุมไหนครับ100มันอยู่ล่างขวานะครับ100อยู่ล่างขวาครับแย้งต้องอยู่ตรงไหนล่างสลับกันก็ต้องอยู่บนใช่ไหมล่างขวาก็ต้องไปอยู่บนครับบนอะไรบนซ้ายครับ ล่างขวาก็ต้องสลับกับบนซ้ายก็คือมุมสีฟ้าที่คุณระบายสีอยู่เนี่ยนะครับซึ่งไอ้มุมสีฟ้าที่คุณระบายสีเนี่ยครับมันชื่อว่าอะไรครับก็เอาลากเส้นดูครับ ลากเส้นให้คลุมครับ AIM ก็จะแย้งกับมุมสีฟ้าอีกมุมหนึ่งคือ AIM โอเคไหมล่างขวาแย้งกับบนซ้ายนะครับ AIM นะครับ ก็คือ HMI มุมเนี้ยมุม100นะครับก็จะแย้งกับมุมนี้ที่มีชื่อว่า AIM นะครับ AIM โอเคไหม นะครับซึ่งไอ้สองมุมนี้มันเป็นมุมแย้งกันนะครับ มุมแย้งของเส้นขนานมันจะมีขนาดเป็นไงกันลูก มุมแย้งของเส้นขนานมันจะมีขนาดเท่ากันครับก็คือเท่ากับเท่าไหร่ครับ100เหมือนกันครับ ก็ได้ว่ามุม AIM เนี่ย AIM เนี่ยมุมเนี้ยครับ มีขนาด100ด้วยนะครับ ได้คำตอบข้อ2ด้วยไหม ได้คำตอบข้อ2ด้วยครับ โอเคไหม ได้ไหมครับพอจะมองออกไหมครับดูดีๆนะเรื่องนี้ไม่ได้ยากเกินความสามารถเรานะครับช่วงแรกๆอาจจะงงๆหน่อยแต่ฝึกดูรูปไปเรื่อยๆนะครับได้นะเอาย้ำอีกหนึ่งรอบครับกฎข้อที่1ครับนักเรียนต้องจำได้ครับ กฎข้อที่1ของเส้นขนานครับคือเส้นขนานครับ เส้น2เส้นจะขนานกันก็ต่อเมื่อมุมแย้งมันเท่ากันโอเคนะเส้น2เส้นจะขนานกันก็ต่อเมื่อมุมแย้งมันเท่ากันนะครับถ้ามุมแย้งเท่ากันเส้นมันขนานกันถ้าไม่เท่าก็ไม่ขนานแค่นั้นเอง โอเคไหมครับได้นะเอาฝากการบ้านครับ เฉลยให้2ข้อแล้วนะครับแล้วก็ทุกข้อนะย้ำนะทุกข้อนะครับเติมมุมแย้งให้ครูด้วยนะครับ ไม่ใช่ตอบแค่ฝั่งนี้นะครับ ถ้าตอบแค่ฝั่งนี้ไปดูในเฉลยเอาก็ได้นะครับ แต่ตรงนี้ในเฉลยไม่มีนะครับต้องเขียนเอาเองโอเคไหมนะครับได้นะครับฝากการบ้านเอาไว้นะครับในหน้าที่46และ47ลูกแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ